ควบบอลจากแดนตัวเอง เจ็ดสิบ กว่าหลา กระชากผ่านแนวรับคู่แข่ง สาม คนดื้อๆ ตัดเข้ากลางบอลเข้าเท้าไม่ถนัด ทันใดนั้นหวดเปรี้ยงเดียวด้วยอีซ้าย รู้ตัวอีกทีบอลหนีมือโกลคีปเปอร์เสียบใต้คานสุดสวย นับจากสัมผัสแรกเริ่มต้นนาที สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กระทั่งบอลออกจากเท้าจบที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ทั้งหมดใช้เวลาเพียง แปด วิ แน่นอนเรากำลังพูดถึงช็อตโซโล่เดียวข้ามมาคนเดียวของเฟเดริโก บันเบเด้ที่ทำเอาเรียกเสียงฮือฮาจากโลสบังโกลสดังลั่นซานติอาโกเบอร์นาเบวโดยที่ประตูดังกล่าวพาเรอัลมาดริดตีเสมอมายอร์กา หนึ่งหนึ่ง ช่วงทดเจ็บก่อนหมดครึ่งแรก สำหรับบันเบเด้ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าตัวจะยิงสวยขนาดนั้นครับ เนื่องจากปกติที่ผ่านมาด้วยบทบาทตำแหน่งมิดฟิลด์ที่สลับขึ้นไปเล่นตัวรุกริมเส้นเป็นครั้งคราว นอกจากเขาจะไม่ใช่นักเตะประเภทล่าตาข่ายถล่มทลายแล้ว สถิติตลอด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกมกับชุดขาว ที่หมอนี่ซัดได้เพียง แปด ลูก ยังสะท้อนได้ดีว่าการยิงประตูไม่ใช่จุดเด่นของบันเบเด้โดยครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวยิงได้ในเบอร์นาเบวต้องย้อนกลับไปเกือบ สอง ปีก่อน ในเกมเปิดบ้านถล่มอูเอสกา สี่ ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นู่นเลย อย่างไรก็ตามเห็นไม่ค่อยยิงแบบนี้ แต่บทจะยิงนี่ยิงซะงามเวอร์ เวอร์ถึงขั้นประตูตีเสมอมายอร์กาเมื่อคืน ทั้งช็อตกระชากลากตะลุยจากแดนหลัง หลบคู่แข่งรัวๆก่อนจะหักเข้ากลางแล้วซัดด้วยซ้าย นี่ทำเอาหลายคนนึกถึงแกเร็ธ เบลเวอร์ชั่นร่างทองสมัยพีคๆที่ครั้งหนึ่งเคยมีลูกยิงทำนองนี้เป็นเครื่องหมายการค้าชัดๆผมวิ่งหน้าตั้ง ห้าสิบ เมตร เพื่อขึ้นไปยิงประตูนั้น ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ เฟเดริโก บันเบเด้กล่าวถึงลูกยิงกดติดสูตรที่เขาทำได้ก่อนจบครึ่งแรก ถึงตรงนี้นอกจากจะซัดประตูโซโล่เดี่ยวใส่มายอร์กา อีกหนึ่งจุดเด่นของบันเบเด้คือตลอด เก้าสิบ นาที หมอนี่ขยันทุ่มเทขึ้นสุดลงสุดชนิดวิ่งไม่มีหยุดครับ ความโคตรดีดของเจ้าตัวทำเอาสาวกชุดขาว พากันขนานนามมิดฟิลด์อุรุกวัยเป็นไอหนุ่มพลังม้าไปแล้ว เฟเดริโกคือผู้นำและเขาสำคัญต่อทีมมากๆ เด็กคนนี้กำลังฟอร์มเข้าฝัก แต่เขายังถ่อมตัวเสมอ สิ่งนี้จะช่วยให้เฟเดริโกก้าวขึ้นเป็นผู้นำในอนาคต คาร์โล อันเชลอตติกล่าวถึงลูกทีมหมายเลข สิบห้า ไว้แบบนั้น เอาล่ะกลับมาที่ประตูของบันเบเด้ หลังพาทีมตีเสมอถูกที่ถูกเวลา เริ่มครึ่งหลังมาดริดก็เล่นง่ายขึ้น และพวกเขาแทบจะกดคู่แข่งอยู่ฝั่งเดียว และเมื่อนวดไปนวดมาบรรดาวัยรุ่นบราซิลอย่างวินิซิอุส โรดริโก และปราการหลังตัวใหม่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ก็พากันมีชื่อบนสกอร์บอร์ดพร้อมหน้า โดยเฉพาะในรายโรดริโกนี่โชว์สเต็ปหลบผู้เล่นมายอร์กา สามสี่ คน เข้าไปล่อเป้าลูก สามหนึ่ง ชนิดคลาสสิกไม่แพ้ประตูบันเบเด้เลยครับ ท้ายที่สุดจบเกมเรอัลมาดริดเปิดบ้านถล่มทีมเยือน สี่ ประตูต่อหนึ่ง ทั้งที่ตอนแรกมีความกังวลว่าในวันที่คาริมเบนเซม่าไม่อยู่ในสนาม ใครจะยิงประตูให้พวกเขา อย่างไรก็ตามหากพินิจด้วยผลงานในเกมนี้ ดูเหมือนว่าไม่มีเบนเซม่าก็ไม่มีปัญหา บรรดาผู้เล่นชุดขาวยังคงผลัดกันล่าตาข่ายยิงประตูไม่ซ้ำคน เท่ากับว่าเด็กๆของคาร์โล อันเชลอตติยังคงทำผลงานสุดร้อนแรงรักษาสถิติชนะเกมลีก ห้า นัดรวด ถึงตรงนี้บรรดาลีกใหญ่ทั่วยุโรปเหลือเพียงเรอัลมาดริดทีมเดียวแล้วที่ยังเดินหน้าคว้าชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจครับว่าเครื่องติดตั้งแต่ต้นซีซั่นแบบนี้ ราชันชุดขาวจะสร้างปรากฏการณ์ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพัน ยี่สิบสาม น่าตื่นเต้นลุกเป็นไฟขนาดไหน